เมเมนูใหม่บ่เนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้
เมนูใหม่มีทุกวัน แต่ผัวใหม่เบรกไว้ก่อน
คือหัวแห้งๆกันได้
แข็งฟูแค่สวัสดีเมนูใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็นข้อหมูแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำตกคอหมูย่างเด้อพี่น้องในเมื่อเฮามีข้อหมูแบบเทื่อละตันสองตันนะคะเฮาก็สิเอามาเฮ็ดให้มันได้หลายๆเมนูพี่น้อง เมนูใหม่มีทุกวันอีหลีเด้ออันข้อหมูย่างนี่บ่ได้ย่างแบบว่าใส่เตาถ่านอีหยังเด้อค่ะพี่น้องบ่มีความสามารถใส่หม้ออบอันนี้ค่ะหม้ออบไฟฟ้า แต่หม้ออบไฟฟ้าปานนั้นก็ยังใหม่ว่าซั่น เราก็จะเอาไปย่างนะคะ อิ่มบ่นี่สี่ชิ้นนี่ ไข่เฮ้าอิ่มอยู่ดอกเนาะ น้ำตกคอหมูย่าง คือผ่าจะประมาณสิบนาทีค่ะ ฟดจอดจอดแล้วจ้า
น้ำมันเหมือน
เตรียมผักเตรียมหญ้านะคะพี่น้อง อุปกรณ์ครบครัน อันนี้ทดสอบเพชรกินเองเด้อค่ะก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะ คุณแม่อสมอตอนนี้บ่มีคุณแม่อสมอค่ะมีแต่คุณพ่ออสมอคุณแม่อสมอเราเอื่อมละอาเราหนีแล้ว <laughs> บ้านนี้เป็นคุณพ่อนะคะ ผักสะระแหน่นะคะ ไปประเทศลาวไปเอิ้นนั่นผักสะระแหน่เพิ่นฮู้ว่าว่าซั่นจักเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังลืมล่ะกาดหอมบ่ ทุกคนอย่าเพิ่งอิ่มนะ คุณอย่าเพิ่งอิ่มว่าซั่น อ้ามอ้ามอยู่จะทำน้ำตกคอหมูนะคะ อ๋อ ลูกค้ามาเพิ่นว่าคอหมูมีมันไหมว่าซั่นปุ้ยอยากสิบอกว่าแทบสิบ่มีเนื้อ <laughs> ชื่อคอหมูแท้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง เห็นบ่นี่เห็นบ่เนื้อกับมันแทรกกันอยู่ คอหมูลงไปค่ะ
แล้วก็มาตีบักหอย
พริกป่นข้าวคั่ว ผงซู
ตู้ขอบหัวอยู่ทางนี้กำลังสด
แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ โอ้เป็นตา นัวดีแท้ อุ๊ยได้กินหรือยังได้กินน้ำปลา <laughs> ได้กินน้ำปลาละบอคะคุณนะพากันตั้งวงผ้าเขาละ
ขาแล้วเด้อ
น้ำมะนาว หอมสารพัดหอมลงไปค่ะ ป๊าดเสร็จแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำตกคอหมูย่างนะคะ ตบท้ายด้วยใบ สะระแหน่ ผู้ใดอยากลองซิมกับสั่งได้นะคะ พี่น้อง เมนูใหม่มีทุกวัน ไปค่ะ เอาไปสูตรพี่น้องกินค่ะคุณคนพากันกินเขาวยังยังยัง ออส เธอไม่กินเหรอ นี่โอ้ เฮ็ดขายบ่ได้ให้หลายปานนี้เด้อค่ะ อันนี้ทดสอบทดสอบ เสร็จแล้วค่ะ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ ไปเอาไปซื้อเจ้านายกินก่อน มาแล้วค่ะเจ้านายทั้งหลาย อืม แซ่บแห้ง
คำหมูดู แซ่บอยู่บ่
แอบสมคำล่ำลือบ่ติ
ต้องแซ่บไปหาหมอ
อืมแต่
อืมแซ่บครับ อันนี้เมเมนูใหม่บ่เนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้
เมนูใหม่มีทุกวัน แต่ผัวใหม่เบรกไว้ก่อน
หัวแห้งๆกันได้
<laughs>
ตัวไม่หาบ่ได้เด้อ
อืม
ขอจิ้มเลยเด้อใหญ่ ขั้นตาสวนอ่ะ
สวดแต่ตาเด้อหรือจะสวด
นกมือจ้ะแม่
โอ๊ย
อืม
มุสโลต้มเองด้วยนี่น้องพ่อแซ่บ
แซ่บ